ฝันเห็นสุนัขจรจัด คุณจะถูกคนชั้นสูงรังแก ให้ระวังการปวดข้อปวดกระดูกปวดหลัง จะเจอเรื่องขุ่นมัวเสียใจกับสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้คาดหวัง หรือหวังไว้แล้วไม่เป็นดังหวัง ความรัก คนโสดก็อย่าคิดอะไรมากเลยนะ หาที่ปลีกวิเวก หาความสุขใส่ตัวในเรื่องอื่นๆดีกว่า ช่วงนี้คุณต้องหนักแน่นให้มากๆ เพราะมือที่สามเขามาแรงจริงๆ คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณรักเขามากขนาดไหน ถึงคุณจะมีแฟนแล้ว แต่ก็จะมีคนเสนอตัวเข้ามาใกล้ชิด ดวงการเงินการงาน งานที่ใช้การเจรจาจะไม่บรรลุผล ต้องหาหนทางอื่นๆ หรือต้องอาศัยบุคคลอื่นยื่นมือเข้ามาช่วย เงินทองที่ใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วง ใช้ไปเท่าไหร่ก็จะได้กลับมาเท่านั้น แต่ก็ประหยัดไว้ก็ดี คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาง่ายจ่ายคล่อง เลขนำโชค ศูนย์ศูนย์ สองสี่ แปดสาม หกเจ็ด แปดเจ็ดสี่ หกเก้าสี่
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ